มันจะได้ง่าย ประเด็นย่อยนะฮะ นะก่อนถึงประเด็นใหญ่วันนี้ประเด็นใหญ่ของผมวันนี้คือว่า ข่าวจบ แต่คนไม่จบฮะ ไม่จบเพราะมันมีเรื่องขึ้นมามันมีหลายเรื่องด้วยและเป็นเรื่อง บางเรื่องน่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงแทนคนที่เป็นข่าวอยู่ แต่ข่าวย่อยสองข่าวแรกเนี่ย ผมนะให้น้ำหนักไปที่ข่าวของคุณอุ๊งอิ๊ง ที่ไป นะทักทายไปเยี่ยมเยือนและไปทอดกฐินที่วัดไทยใน LA ในอเมริกาลอสแอนเจลิสนะฮะมีภาพข่าวออกมาภาพสวยงามมาก แต่หน้าวัดเนี่ย มันมีพวกสลิ่ม หน้าวัดไทยใน LA เนี่ยมันมีพวกสลิ่มประมาณ10กว่าคนเท่าที่ผมนับได้นะใช้กระดาษ A4 ไปเขียน อุ๊งอิ๊ง get out และพูดว่าอุ๊งอิ๊ง get out มาอเมริกาผมถามว่า คุณอุ๊งอิ๊งไปอเมริกาครั้งแรกหลังจากได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย คุณให้เขาออกแล้วเหรออุ๊งอิ๊ง get out นะฮะ คุณไม่ทำสักกระเบืออะไรเลยนะคิดว่าจะเป็นสลิ่มไปตลอดชีวิตนะฮะ แต่ละคนนี่เป็นม็อบฟันปลอมเราเห็นดูว่าเป็นม็อบฟันปลอมทั้งนั้นนะฮะ ใส่ฟันปลอมแก่จะตายห่าอยู่แล้ว นะฮะ นักข่าวมันก็แปลกนักข่าวประเทศนี้ประเทศไทยนี่แหละมันแปลก คนเขารอคุณอุ๊งอิ๊งเต็มวัดอยู่เขารอทอดกฐินนั่งเต็มวัดเลยเต็มโบสถ์ ที่วัดไทยใน LA เลย ดันเสือก นี่ผมบอกนะฮะสื่อไทยเนี่ยดันเสือกเอาภาพคนประท้วงอุ๊งอิ๊ง10กว่าคน หน้าวัดเอามาเล่นเป็นข่าว นะบอกนะให้คุณ อุ๊งอิ๊งออกไป get out โทษฮะประเทศอเมริกาก็ไม่ใช่ประเทศมึง นะ มึงหนี ไปทำงานที่อเมริกาลืมรากลืมเหง้า อุ๊งอิ๊งไม่ใช่รัฐบาลเผด็จการนะฮะ ไม่ใช่ประยุทธ์นะฮะไม่ใช่รัฐบาลสมัยประยุทธ์นะฮะ อุ๊งอิ๊งเพิ่งเข้ามาฮะแพทองธารเพิ่งมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31เอาข่าวคนประท้วง10กว่าคนเขียนแค่กระดาษขึ้นมาเนี่ย เอามานำเสนอว่า นะม็อบต้าน นายกไทยอุ๊งอิ๊งไปอเมริกา ผมถามคนนั่งอยู่เต็มวัดมึงไม่นำเสนอ แต่ไอ้เรื่องด้านลบมันประเทศนี้มันถึงไม่เจริญไง นะไม่ต้องบอกว่า สื่อแถวไหนฮะแถวบางนานะ แถวบางนาตราด แถววิภาวดี นะฮะ ประเทศมันถึงไม่เจริญไงมีสื่อแต่ไอ้พวกเอาข่าวลบเนี่ยมานำเสนอข่าวที่เป็นประเด็น ดีๆไม่นำเสนอคนมี10กว่าคนเป็นม็อบแก่จะตายห่าอยู่แล้วเอาง่ายๆ อันนี้พูดแบบโมโหเลยนะพูดแบบโมโหเลย แก่จะตายห่าเป็นม็อบฟันปลอมมาประท้วงอุ๊งอิ๊งเอามาออกข่าว นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ เราเห็นแล้วเราสงสารประเทศนี้ฮะ นะแล้วอเมริกาก็ไม่น่ารับไอ้คนพวกนี้เข้าไปด้วยฮะ มันต่อต้านทุกคนที่มาจากฝ่ายประชาธิปไตยฮะแต่มันต้อนรับฝ่ายเผด็จการ นี่คือข่าวที่หนึ่งข่าวย่อย ข่าวที่สองเป็นเรื่องน่าแปลกฮะ คุณทักษิณวันนี้ไปปราศัย ที่กุมภวาปีอำเภอกุมภวาปี เป็นเวทีแรกผมไม่แน่ใจช่วงนี้อยู่ระหว่างการปราศัยหรือเปล่านะตอนนี้ นะหรือจะเป็นตอนเย็นผมไม่แน่ใจ ในกำหนดการเดี๋ยวขออนุญาตดูกำหนดการอีกทีหนึ่งวันนี้ที่อำเภอกุมภวาปี นะจังหวัดอุดร ก็จะมีการปราศัย นะครับที่ นะ เขาจัดเวทีไว้ซึ่งต้องบอกนะฮะ กุมภวาปีเนี่ย บ่าย 3:30 นวันนี้ จัดที่นั่งไว้10,000 คิดว่าคนน่าจะมาสัก 20,000นะวันนี้ที่กุมภวาปีสสอีโต้อีสานนะครับ นะสสอีโต้อีสานผมเลยจำชื่อจริงไม่ได้เลย นะครับ นะเป็นสส อุดรดูพื้นที่กุมภวาปี บอกว่าวันนี้มั่นใจว่าคนมาทะลุ 20,000 แน่นอน มาฟังพ่อใหญ่ทักษิณเพราะเป็นเวทีแรกตอนบ่าย 3:30 น จะมีการปราศัยในรอบ 20 ปี ของคนที่ชื่อทักษิณชินวัตร ก็นะ บังเอิญว่ามันมีโพ นะ ขึ้นมาดักเลยนะเขาเรียกว่าโพดักควาย อุดรโพ ทำโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เดิมทีไม่เคยมีทำโพอุดรธานีเนี่ย ไม่เคยทำโพมาก่อนเลยเพิ่งทำโพ เมื่อวานนี้เอง ทำโพว่าพรรคเพื่อไทย นะแพ้ นะครับ นะพรรคเพื่อไทยตามหลังพรรคส้ม คือพรรคประชาชนหรือกลุ่มก้าวหน้าก้าวไกลเนี่ย นะกลุ่มก้าวไกลเบอร์ 1นะคณิตสอนหรือชื่อแห้วเนี่ยที่สมัครนายกอบจเนี่ย มีคะแนน 32.6% ส่วนพรรคเพื่อไทยสีแดงเบอร์ 2เนี่ยสราวุธเพชรพนมพรมีคะแนน 15.2% ตามหลังอยู่ 16.4% ท่านเชื่อไหมโพลเนี่ย ทำจากคน 1,121 คน โพลเพิ่งทำครั้งแรกแล้วออกเมื่อวานนี้ นะเป็นโพลเขาเรียกโพลจับควายเนี่ยอุดรโพล นะทำแต่ นะเป็นของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ทำมาเพื่อเอาใจส้มโดยเฉพาะเลย น่าจะถามเฉพาะเด็กในมหาลัยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะเพราะว่าเขตหนึ่งเนี่ยเขาชนะ เที่ยวที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลเขาชนะพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่งคนที่แพ้ก็คือสราวุธเพชรพนมพรนี่แหละ เขาแพ้สสที่เขตหนึ่งอุดรเขาเลยลงนายกอบจ. เลยกลายเป็นว่า วันนี้เนี่ยแหมมีโพลออกมาต้อนรับคุณทักษิณเลย แต่นายกอบจ.มันไม่เหมือนสสเขตนะ นายกอบจ.เนี่ยเขาดูคนทั้งจังหวัดคนทั้งจังหวัดเลือกนายกอบจ.คนเดียวฮะ เพราะฉะนั้น นะครับวันนี้ก็ดูเดือด นะครับมีการปล่อยข่าวว่าโอ้โหมี นะเห็นคุณช่อออกรายการทีวีปล่อยข่าวว่าโอ้มีการยิงกันแล้ว ไม่ใช่ยิงด้วยปืนนะ หมายถึงว่ายิงกระสุน หัวละ500 500มีการข่มขู่ชาวบ้านผมถามว่า เฮ้ยถ้าเป็นสมัย ก่อนนู้นก็น่าจะเป็นพรรคเผด็จการนะ นี่คุณเป็นพรรคประชาธิปไตยทั้งคู่นะฮะ ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน คุณบอกใครยิงซื้อเสียงหัวละ500คือไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐาน พูดแบบเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่เพื่อนเนี่ย มันน่าจะเป็นพรรคอื่นไม่น่าจะเป็นพรรค ไม่น่าจะเป็นกลุ่มก้าวหน้าอย่างช่อมาออกรายการ บอกยิงหัวละ500มีการข่มขู่ชาวบ้านผมถามว่าใครจะข่มขู่ชาวบ้าน นะฮะมันจะข่มขู่แบบไหนอ่ะ คือพูดอย่างเงี้ยเหมือนที่พูดที่ พิษณุโลกเลย พิษณุโลกก็บอกว่ายิงกันหัวละ500 800ข่มขู่ชาวบ้านเหมือนกันนะ แล้วสุดท้ายก็แพ้ รอบนี้ผมถึงบอกว่าโพลมันออกมาอย่างเงี้ยอุดรโพลเนี่ย ว่า นะพรรคส้มชนะพรรคแดงเนี่ย 16.4% ส้มได้ 32 จุด นะ 32.6% เพื่อไทยเบอร์ 2 ได้ 15.2% เดี๋ยวคอยดูวันจริงก็แล้วกันว่ามันจะขนาดไหน อันนี้เรียกเขาเรียกโพดักควาย นะไม่มีควายไม่มีใครให้โง่ นะไปเชื่อโพอย่างนี้นะ มันเหมือนโพบางโพในกรุงเทพอ่ะไม่ใช่เฉพาะอุดรโพ เหมือนโพบางโพในกรุงเทพอ่ะจะเชียร์ใคร นึกจะเชียร์ใครอึกอักขึ้นโพมาเลยไม่เคยมีประวัติยาวนานซึ่งโพที่เขาได้รับการยอมรับเนี่ยสวนดุสิตโพ นิด้าโพ นะฮะเนี่ยประมาณ 2-3 โพเท่านั้นเอง แต่โพที่แน่นอนก็บอกโพสันติบาลนี่แน่นอน นะแม่นไม่ต้องห่วง พรรคเพื่อไทยก็ทำโพเหมือนกันอย่างที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ยว่าผมเห็น ว่าพรรคเพื่อไทยเขาขี่พรรคส้มอยู่ นะนี่ก็เลยมีการดักโพขึ้นมาก็เลยงงๆเรื่องวันนี้เป็นเรื่องของคนนะข่าวจบคนไม่จบ ข่าวจบคนไม่จบเนี่ยผมมี3เรื่องสั้นๆด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องของฟิล์มรัฐภูมิ นักร้องนักแสดงชื่อดังในอดีตยุค 90 มีข่าวเสียงคลิปเสียง หลุดลอดมานะ ว่าถ้า นะเรื่องจริงๆ The iCon เนี่ยกรุ๊ปเนี่ยมันน่าจะจบแล้ว เพราะเขาเอาเรื่องทนายตั้มมากลบเอาตรงไปตรงมานะในทางข่าวเนี่ย The iCon น่าจะจบแล้ว เพราะเขาเอาคลิปทนายตั้มเอาเรื่องทนายตั้มมากลบซึ่งมันก็กลบได้จริงๆ The iCon น่าจะจบไปแล้ว ข่าวจบไปแล้วเพราะจับบอสไปแล้ว แล้ว สาวไม่ถึงตัวนักการเมืองสอเสือในบ้านป่ายังสาวไม่ถึงนะ ข่าวก็เลยปรากฏขึ้นมาใหม่อีกว่าดันมีคลิปเสียงของฟิล์มขึ้นมานะฮะรับงาน นะว่าจะเอาบอส The iCon เนี่ยไปออกรายการโหนกระแส ซึ่ง นะเรียกค่าใช้จ่าย20 ล้านจริงไม่จริงไม่รู้อันนี้ต้องตามข่าวว่ากันอย่างนั้น ซึ่ง นะเหมือนเป็นการตบทรัพย์เอาไปออกรายการแต่เจ้าของรายการเขาไม่รู้เรื่อง นะฮะก็ <clears throat> เลยมี <coughs> มีคลิปออกมา ทำให้หนุ่มกรรชัยเจ้าของรายการโหนกระแสเนี่ยเขาไม่พอใจ เพราะนั้นเรื่องที่ดิไอคอน ที่ไปพาดพิงพลังประชารัฐไปพาดพิงถึงคนใกล้ตัวลุงบ้านป่าเนี่ย มันถูกกลบไปด้วยข่าวทนายตั้ม แต่ดิไอคอนเนี่ยข่าวจะจบไปแล้วมันดันไม่จบมีตัวละครใหม่ขึ้นมาก็คือฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยแหละ ทำไมต้องเกี่ยวกับฟิล์มรัฐภูมิเพราะฟิล์มรัฐภูมิไปเกี่ยวข้องในขณะที่ตัวเองอยู่ในทีมโฆษกฮะ ทีมโฆษกพรรคพลังประชารัฐช่วงนั้นพอดี ฟิล์มย้ายจากพรรค ชัดเตาปูนผมจำชื่อพรรคไม่ได้ท้องถิ่นไทยหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ย้ายจากชัดเตาปูนนะพรรคท้องถิ่นไทยอะไรเนี่ย มาอยู่พลังประชารัฐมาเข้าทีมโฆษกแล้วเป็นช่วงที่มีข่าวดิไอคอนพอดีแล้วเหมือนว่าไปรับงานรับหน้าเสือ ที่จะเอาผู้เสียหายบอสต่างๆเนี่ยไปออกในรายการโหนกระแสซึ่งเขารู้จักหนุ่มดีทำนองเนี้ย จริงไม่จริงท่านก็ต้องไปพิสูจน์คลิปเอาแต่นักข่าวเขาไปถามโฆษกพรรค พลังประชารัฐ ว่านะพลตำรวจโทปิยะต๊ะวิชัยว่าโฆษกพรรคว่าเรื่องนี้จะเอาไง เรื่องที่แล้วก็มาเกี่ยวพันสอเสือ ในพรรคพลังประชารัฐนะ พรรคพลังประชารัฐ ตอนนั้นที่เกี่ยวข้องกับสอเสือบอกขอใช้เวลา2วันในการตรวจสอบข้อมูล แล้วสุดท้ายก็ไปบีบให้สามารถลาออก และสามารถก็ได้ออกไปนะตำแหน่งหนึ่งคือรองโฆษก ส่วนสมาชิกพรรคสามารถกลัวเสียฟอร์มก็ไปลาออกที่กกต.ไม่ได้ไปยื่นลาออกที่พรรค เหมือนกัน นะคดีดิไอคอนจะจบไปแล้วดันมีฟิล์มเข้ามา ฟิล์มก็ไปเกี่ยวข้องกับพลังประชารัฐในฐานะที่เป็นทีมโฆษกพรรคพลังประชารัฐในช่วงนั้นพอดี โฆษกพรรคบิ๊กตะปิยะต๊ะวิชัยก็เลยบอกว่าขอเวลาอีก2วัน นะในการตรวจสอบว่าคลิปเสียงจริงหรือเปล่าซึ่งมาฟอร์มเดียวเลยฮะฟิล์มมาฟอร์มเดียวกับไอ้สอเสือนี่เลยฮะ ว่าคลิปมีการตัดต่อ <laughs> ผมฟังแล้วโอ้โหให้มึงมาฟอร์มเดียวเลยฟอร์มเดียวกันเลยนะไอ้นั่นบอกเป็น AI เสียง AI ไอ้นี่บอกเป็นเสียงตัดต่อ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะไม่น่าจบง่ายๆ ดิไอคอนว่าจะจบแล้วมันเลยถูกโยงมาเกี่ยวกับพรรค ของลุงบ้านป่าอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นข่าวที่ผมบอกว่ามันเหมือนจะจบ แต่มันไม่จบเพราะพลังประชารัฐ นะบอกใช้เวลา2วัน นะซึ่งในทางการเมืองนะ มันก็ต้องย้อนคำพูดไปอะ เหมือนสอเสือคนใกล้ตัวลุงอะ ถ้าไม่ผิดจะลาออกทำไม <laughs> เคยพูดกับคนอื่นไม่ใช่เหรอ นะในทางการเมืองเนี่ยถือว่าตายแล้วนะฮะ งานเลยเข้าลุงอีกรอบหนึ่งฮะ ลุงนะทีมลุงอุตส่าห์ปั่น MOU 44 มากบข่าว ดิไอคอนเลยนะ ปั่นทนายตั้มมากบข่าวดิไอคอนนะฮะ ดันมีฟิล์มทะลุ คลิปออกมาอีก นะว่า ไปเรียกรับทรัพย์บอส นะบอสดังๆเขาเนี่ยที่ชอบอัดคลิปเสียง ว่าขอ20โล เพื่อจะ นำมาแก้ข่าวใน รายการชื่อดังหนุ่มกรรชัย ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาวันนี้เหมือนจะจบอย่างที่ผมพาดหัวนะฮะข่าวเหมือน ข่าวจบแต่คนไม่จบเนื่องจาก นะกลายเป็นขี้ปากคนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฟิล์มรัฐภูมิก็มีความใกล้ชิดกับพลังประชารัฐซึ่งโฆษกพรรค ก็บอกว่าเอ๊ะเขาไม่ได้มีกิจกรรมร่วมกับพรรคแล้ว แต่มันปฏิเสธไม่ได้ ในช่วงที่มีชื่อฟิล์มเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาอยู่ในทีมงานโฆษกพรรค นั่นเอง ซึ่งตั้งแต่ปิยะต๊ะวิชัยยังไม่เข้ามาเป็นโฆษกพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่ เรียกว่านะทำให้ มีฮือฮาอีกครั้งหนึ่งเพราะไม่ใช่เฉพาะฟิล์ม ที่เป็นนักร้องนักแสดงและเป็นนักการเมืองเท่านั้นนะฮะ มันยังมีนักร้องสาว นักตบทรัพย์อีกคนหนึ่ง ที่เข้าร่วมขบวนการนี้แต่จะสาวถึงแค่ไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เขาเล่าว่าฟิล์มเกี่ยวข้อง แต่จะเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ต้องไปพิสูจน์กัน นะเพราะว่านักการเมืองกว่าจะเป็นนักการเมืองได้เนี่ยต้องถูกตรวจทาน ความประพฤติถูกตรวจทานประวัติ ว่ามีความ นะขาวสะอาดแค่ไหนอย่างไรถ้าไม่ขาวก็อย่าเทา นะฮะเหลืองๆพอได้ฮะถ้าไม่ขาวอย่าเทาฮะ นักการเมืองเนี่ยถ้าเทาก็อย่าดำ เพราะว่าถ้าดำเมื่อไหร่เนี่ย โอกาสไปต่อ ในการเป็นนักการเมือง มันไปยาก แล้วอย่างที่บอกหลายคนบอกว่าโอ้โหตอนนี้ในคุกนี่นะ ในคุกมีทั้งทนาย นางเอกพระเอกพิธีกรเข้าคุกหมดแล้ว ในคุกเนี่ยรอสองตำแหน่งเท่านั้นเอง ตำแหน่งนักร้อง กับผู้กำกับ เพราะสามารถสร้างหนังได้ในเรือนจำได้เลย <laughs> ในราชทัณฑ์นี่มีครบหมดแล้วมีทั้งพระเอกนางเอก มีทั้งพิธีกรชื่อดังรอนักร้องกับผู้กำกับเข้าไปเท่านั้นเองไม่งั้นราชทัณฑ์สร้างหนังได้เรื่องหนึ่งเลยตอนนี้ <laughs> นี่เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ เรื่องที่สองข่าวจบคนไม่จบก็คือเรื่องของ กรณีบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะ ใครบอกว่าเขาเป็นแมวเก้าชีวิตเนี่ยผมบอกว่าอาจจะผิดก็ได้ เพราะเขาคือแมว นะมากกว่า9ชีวิตอาจจะ10ชีวิต11ชีวิตไปแล้วนะ ตายแล้วฟื้นนะฮะแล้วกลับมาใหม่ นะฮะบิ๊กโจ๊กเคยอุทธรณ์คำสั่ง ของคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนคณะตำรวจเนี่ยนะฮะเอาง่ายๆคณะกรรมการตำรวจเนี่ย ว่าเป็นคำสั่งที่ให้เขาออก จากราชการเนี่ย ไม่ชอบด้วยกฎหมายเขายื่น2ครั้ง นะครับยื่น5สิงหา67กับ15สิงหา67นะครับที่โดนคำสั่ง นะครับ ผบ.ตร.คนปัจจุบันตอนนั้นรักษาการผบ.ตร.แทนบิ๊กต่อ เพราะก็ให้ทั้งสองคนที่ทะเลาะกันจำได้ไหมฮะในยุคนายกเศรษฐา ให้ทั้งบิ๊กต่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ทั้งสองคนให้ยุติศึกให้พักงานกันทั้งคู่ จำได้ไหมฮะตอนนั้น พักงานบิ๊กต่อก็ถูกพักงาน บิ๊กโจ๊กก็ถูกพักงานเอาไปอยู่สำนักนายกรัฐมนตรีแต่ ตอนหลังมาเนี่ยรักษาการผบ.ตร.พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ย เขาออกคำสั่ง แล้วก็นะเป็นคำสั่งให้ออกจากราชการ เนื่องจาก บิ๊กโจ๊ก นะไปพัวพันกับเว็บพนัน นะฮะ ออนไลน์มินนี่นะฮะ อายุน้อยนะ100เว็บจำได้ใช่ไหมตอนนั้น ก็บอกว่าบิ๊กโจ๊กไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทำให้ต้องมีการ นะให้ออกจากราชการแล้วก็คำสั่งตรงนี้ ก็ได้รับการเห็นชอบ จากคณะกรรมการของ นะกตร.ด้วย ทำให้เกิดการเลือกตั้งขออภัยสรรหา นะสรรหาผบ.ตร.ใหม่ก็ได้คนเดิมพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเป็น จากรักษาการผบ.ตร.ก็เป็นผบ.ตร.ตัวจริง แต่คำสั่งของบิ๊กโจ๊กเนี่ย นะครับ จากคณะอนุศาลปกครอง เอาง่ายๆท่านจะได้เข้าใจง่ายๆนะ จากอนุศาลปกครองเนี่ย ที่บิ๊กโจ๊กไปยื่นขัดไว้ เมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ยมันเริ่มออกผลฮะ มันเริ่มออกดอกออกผลเนื่องจากอะไรฮะ คณะ นะกรรมการ นะอนุกรรมการศาลปกครองชุดเล็ก นะให้คะแนน บิ๊กโจ๊ก5-0ฮะ ให้คะแนนยังไงฮะ5-0หมายความว่า คำสั่งที่บิ๊กโจ๊กถูกให้ออกจากราชการ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็หมายความว่า บิ๊กโจ๊กมีโอกาสพลิก นะพลิกจากคนตกงานเป็นตำรวจตกงานอาจจะกลับมาใส่เครื่องแบบได้ คืออนุให้5-0นะเอกฉันท์นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะผมดูข่าวใน นะสื่อต่างๆเนี่ยคำสั่งบิ๊กโจ๊กยังไม่ออกมา ว่าจะได้กลับหรือไม่ได้กลับหรือว่าออกมาในทาง คุ้มครอง ชั่วคราว คุ้มครองชั่วคราวหมายความว่าไงฮะ คุ้มครองชั่วคราวหมายถึงว่าบิ๊กโจ๊ก ยังมีสภาพเป็นตำรวจสามารถยังแต่งเครื่องแบบตำรวจได้ ถ้าคุ้มครองชั่วคราวนะ ยังอยู่ในช่วงพิจารณา แล้วแต่คำสั่งยังไม่ออกมาเป็นบวกเป็นลบอาจจะออกมากลางๆคือวันนี้ นะครับเพราะว่าจะมีการเข้าที่ประชุมใหญ่ ศาลปกครองสูงสุดแต่อนุเนี่ย ที่มีองค์คณะ5คนเนี่ย เขาให้คะแนน5-0 5-0ให้บิ๊กโจ๊ก นะชนะเอาง่ายๆหมายความว่าวิเคราะห์ว่าคำสั่ง ของรักษาการผบ.ตร.ในช่วงนั้นพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้นโอกาสแมว10ชีวิตเนี่ย โอกาสจะกลับมาเป็นตำรวจก็มีค่อนข้างสูงพอสมควร แต่ว่าระยะแรกอาจจะได้รับการคุ้มครองคำสั่งไปก่อน นะเพราะฉะนั้นเขามีโอกาสนะกลับมา ได้หรือไม่ก็ต้องติดตามดูเพราะว่าองค์คณะใหญ่ของศาล ปกครองสูงสุดเนี่ย เขามีถึงประมาณ20คนนะฮะ ก็วัดดวงวัดใจกันดูว่า นะ จะได้กลับมาหรือไม่ได้กลับมาแต่โอ้โห ผมบอกนะ จะกลับมาหรือไม่ได้กลับมาเนี่ยมันมีข่าวลือเสียงลือเสียงเล่าอ้าง ผมไม่รู้ใครอ้างกันนะฮะ อ้างว่ามีรถ ขับไปแถวแถว ถนนแจ้งวัฒนะ ไอ้ตรงนั้นเป็นที่ตั้งของหน่วยงานไหนไม่รู้นะ มีรถ นะ ขับไปแถวแจ้งวัฒนะช่วงดึกๆในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ไปทำของหล่นนะ ส่ง200โล ไปทำของหล่นแถวถนนแจ้งวัฒนะ200โล ไม่รู้ข้างในเป็นอะไรฮะ มัดละโลฮะอันนี้ก็ให้ตั้งกระเดากันไป นะมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาว่า วันนี้ก็ต้องลุ้น นะว่า อะไรมันจะออกหัวออกก้อย ขนาดไหนอย่างไรแต่ บอกว่าเรื่องนี้ มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรืออย่างไงหรือไม่ เนื่องจากมีพลขับ ขับรถไปนะครับในช่วงดึกๆแล้วไป นะ ทิ้ง นะ ทิ้งอะไรไม่รู้เป็นก้อนๆน่ะ ก้อนละโล200โลเลยทำให้นะหลายๆอย่างสถานการณ์มันเปลี่ยนไป จริงเท็จแค่ไหนท่านก็ไปติดตามกันดูเสียงลือเสียงเล่าอ้างก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเรื่องสุดท้ายข่าวจบคนไม่จบ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่ฮะเพราะว่าอะไรฮะ กรณีเลือกตั้ง ขออภัยฮะกรณีการคัดสรร นะครับ คุณกิตติรัตน์ ณ ระนองดร.กิตติรัตน์ ณ ระนอง มาเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนข่าวจะจบ แต่ดูท่าแล้วไม่คนไม่จบฮะ เพราะคุณกิติรัตน์เนี่ย น่าจะมีวิบากกรรม นะ อะไรสักอย่างหนึ่ง เนื่องจากเดี๋ยวจะมีคนไปร้องคุณกิติรัตน์ ณ ระนองกรณีไปนั่งบอร์ดประธานธนาคารแห่งประเทศไทย หรือบอร์ดแบงก์ชาติ แล้วประเด็นนี้น่าสนใจผมเป็นห่วงเลยนะ ผมบอกเลยประเด็นนี้ผมเป็นห่วง ผมเป็นห่วงเพราะอะไรฮะ เพราะในการคัดเลือกเนี่ย คะแนนคุณกิติรัตน์เนี่ยกรรมการที่เขาสรรหา นะที่มีคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ เป็นประธานสรรหาเนี่ย เขามี7คะแนนองค์คณะเขามี7คะแนน ให้คุณกิติรัตน์ ณ ระนอง4คะแนนทั้งหมดฮะ ให้คุณกุลิศ ที่เสนอโดยบอร์ดแบงก์ชาติ คุณกิติรัตน์เนี่ยเสนอโดยกระทรวงการคลัง นะส่งเข้าประกวดได้4คะแนน คุณกุลิศสมบัติสิริได้2คะแนน ส่วน ดร.สุรพลนิติไกรพจน์ได้1คะแนนเสนอมาจาก บอร์ด แบงก์ชาติฮะ ดีให้ไปแบบให้แบบเสียไม่ได้เนี่ย คือถ้าคนเสนอไปแล้วเขาไม่ได้คะแนนแล้วมันน่าเกลียดก็ได้ไปแค่คะแนนเดียว คนสุดท้ายได้แค่1คะแนนดร.สุรพลนิติไกรพจน์คุณกุลิศสมบัติสิริได้2คะแนนส่วนคุณกิติรัตน์ ณ ระนองได้4คะแนนชนะได้เป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติฮะแต่คนที่จะไปร้องเนี่ย เขาชื่อเชามีขวด เชามีขวดเป็นทนายความ และเป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์บอกเรื่องนี้ ข่าวจบ แต่คนอาจจะไม่จบ ก็ไปฟังเขาหน่อยไอ้ตัวนี้น่าสนใจเพราะผมไปเปิดดูนะ ในข้อกฎหมายเนี่ยกรณีชาญมีขวดเขาบอกว่า คุณสมบัติของคุณกิติรัตน์น่าเป็นห่วงเพราะว่าเคยเป็นประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ก็คือสมัย นะครับ คุณเศรษฐาทวีสิน ซึ่งสมัยคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย เขาตั้ง ที่ปรึกษาเข้ามาทั้งหมดเนี่ย9คนนะ มีดร.กิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยเป็น ประธานนะ ว่ากันอย่างนั้นนะเป็นประธานเป็นกุนซือนายกเนี่ยกุนซือนายกเนี่ยเขาให้แค่5คนนะทางการ แต่สมัยคุณเศรษฐาเนี่ยตั้งไว้9คน นะแต่จริงๆถ้าเอาข้อมูลจริงๆเนี่ย คนที่จะเป็นที่ปรึกษานายก เขาให้เป็นทางการได้5คน ก็มีคำถามต่อว่า ในระเบียบการคัดเลือก ประธานแบงก์ชาติเนี่ย บอร์ดแบงก์ชาติเนี่ยประธานบอร์ดแบงก์ชาติหนึ่งต้องพ้นจากวาระ อย่างน้อย1ปี2ต้องไม่เป็นข้าราชการการเมือง อย่างน้อย1ปีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณกิติรัตน์ จะเข้าข่ายนี้หรือไม่ อันนี้ต้องไปสอบทาน เพราะว่า อย่างกรณี ของ ข้าราชการการเมืองเนี่ยถ้าเป็นที่ปรึกษาลอยไม่เป็นไร ที่ปรึกษาลอยคืออะไรฮะไม่ได้เงินเดือน เป็นที่ปรึกษามีเกียรติอย่างเดียว อย่างเช่นคุณณัฐวุฒิสายเกลือไม่ได้เงินเดือน ตั้งไปล่าสุดเนี่ยไม่ได้เงินเดือน นะฮะ แต่ว่าถ้า5คนที่นายกตั้งไปล่าสุดอย่างนายกแพทองธารตั้งล่าสุดคืออาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ สงครามกิจเลิศไพโรจน์เทวัญลิปตพัลลภ นะยุทธพงษ์จรัสเสถียรและก็จักรพงษ์แสงมณี5คนเนี่ยได้เงินเดือน ถือว่าเป็นข้าราชการการเมืองฮะเพราะอะไรฮะเพราะต้องเข้าครม.เหตุผล ที่เป็นข้าราชการการเมืองเนื่องจากอะไรฮะ ได้เงินเดือนเดือนละ 72,660 บาท คือได้เงินเดือน ถ้าคนที่ไม่ใช่ข้าราชการการเมืองเอาง่ายๆแยกกันอย่างนี้ คนที่ไม่ใช่ข้าราชการการเมืองเนี่ย ก็จะไม่ได้รับเงินเดือนหรือเงินประจำตำแหน่ง ที่ปรึกษานายกมีเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งเนี่ย 72,660 บาท นะฮะมีรถประจำตำแหน่ง ก็ถามกลับไปว่า ในยุค นี่พูดถึงนายกแพทองธารนะถามกลับไปในยุคของ คุณเศรษฐา ว่าถ้าคุณกิติรัตน์ ณ ระนองที่เขาตั้งช่วงนั้นน่ะ9คนเนี่ย คุณกิติรัตน์ได้เงินเดือนหรือไม่ ถ้าได้เงินเดือนยุ่งนะ ผมบอกเรื่องนี้ยุ่งนะ ถ้าได้เงินเดือนยุ่งเพราะอะไรฮะ เพราะเขามีข้อห้ามในการสรรหาประธานบอร์ดแบงก์ชาติ ว่าถ้าเป็นข้าราชการการเมือง นะแล้วพ้นตำแหน่งไม่เกิน1 ปีไม่มีสิทธิ์ คุณสมบัติตรงนี้อาจจะขาด แล้วเขาก็เป็นสิทธิ์ที่เขา จะร้องต่อไป แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะร้องคุณกิติรัตน์แล้วอาจจะต้องร้อง กรรมการสรรหาด้วยเดี๋ยวยุ่งนะผมถึงบอกเรื่องนี้เนี่ย นะ น่าจะยุ่งแหละนะผมดูประมาณ จากคนที่ผ่านสนาม การเมืองมาเนี่ยผมว่าเรื่องคุณกิติรัตน์เนี่ยเป็นเรื่องที่ข่าวจบ แล้วคนอาจจะไม่จบ เพราะว่า คุณเชามีขวดเนี่ยเขาตั้งธงแล้วว่าเขาจะไปร้อง และโดยเฉพาะเชามีขวดเสร็จแล้วก็จะมีอดีตสวสมชายแสวงการ อีกคนหนึ่งอาจจะไปร้องกรณีแต่งตั้งคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติ ว่าคุณสมบัติคุณกิติรัตน์อาจจะไม่ผ่านเนื่องจากเป็นประธานที่ปรึกษาของ อดีตนายกเศรษฐาทวีสิน ที่ผ่านมาเรื่องนี้เรื่องน่าห่วงนะผมถึงบอกว่าข่าวจบ คนอาจจะไม่จบนะ เพราะเป็นเรื่องที่ เขาจะต้องไปร้อง แล้วก็คนที่ต้องรับผิดชอบไม่ใช่ เรื่องของคุณกิติรัตน์อย่างเดียวนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของกรรมการสรรหาด้วย เพราะฉะนั้น นะฮะผมกลัว กลัวจริงๆฮะ การตั้งพวกนี้เนี่ยมันจะเหมือนกรณีของคุณพิชิตชื่นบาน อันนี้ห่วงนะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเป็นห่วงมากๆเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้ดี นะจะส่งใครมาเป็นนายกอบจ.ลงนายกอบจ.จะส่งใครมาเป็นสส ต้องตรวจสอบต้องเช็คประวัติให้ลึกซึ้งเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะห่วงว่าข่าวจบ แล้วคนมันไม่จบนะเป็นประเด็นทั้งเรื่อง ฟิล์มดิไอคอน ผมเรียกบอสฟิล์มก็ได้มั้งเนี่ย บอสฟิล์มดิไอคอนฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ นะที่เกี่ยวข้องกับรายการ ของหนุ่มกรรชัย เรื่องของบิ๊กโจ๊กนะครับที่จะกลับมาได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งและเรื่องสุดท้าย เป็นเรื่องของกิติรัตน์ ณ ระนองซึ่งผม บอกในใจนะห่วงเรื่องนี้ห่วงจริงๆก็นะเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง มาย้ำทั้ง3เรื่องเป็นเรื่องเดียวกันนะท่านจะได้ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดแล้ววันนี้ก็ไปติดตาม เรื่องของการปราศัย นะครับของ อดีตนายกทักษิณชินวัตรที่อุดรกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และการติดตามและก็ไปตามต่อได้ใน YouTube เริมทีวีและใน TikTok เริมทีวีด้วยวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ